เอ็งรู้ไหมเข้ามาใหม่พ่อของข้า
นำ
เอ็งทำไมไม่แต่งแล้วพ่อบ้างวะ
ทั้ง
เยอะแยะเลย
ข้าวของอะไรทางตะวันออก
เหลืองอลามไปจงแผ่นดินเลยนะปู่นะ
สาธุสาธุ
ข้า
ครับ
เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ข้าพเจ้าว่าได้พวกเต่ารวยอยู่แล้วแหละ
วันทา
เว้ย อ๋อมีเลขฝันด้วย
แก้วไฟสาม ย่อมโนแก้ววันท่าพันท่ามาลาบูชายอดแก้วอันประเสริฐ สัพพัญญูผู้เป็นเข้าได้ตรัสรู้สยบผู้เด็กแหลกทั่วลา โอมสีสีวันท่าขอพรมหานาโคสีสุโธพ่อนันประเสริฐ ให้เกิดมงคลมหัศจรรย์ในทั่วลาจงสำเร็จในกิจดังพรนั้น ด้วยฤทธาบารมีธรรมรักษาแคล้วคลาดปราศจากหมู่มาร โอมสีสีวันท่ามหานาคาแสนสิริจันทาผู้ประเสริฐเลิศล้ำน้องแก้วพุทโธ พ่อดันลำคำพ่ออันประเสริฐจงบังเกิดให้แด่ผู้เกิดทุกอย่างสำเร็จ โอมสิทธิฤทธิจักริมโนแก้วด้วยบารมีผู้แสนสิริจันทาสาธุ พุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิ
ประนมสิยอดรวยรวยลงเกิกับกระหม่อม อาสิยอดมาลาวดีพร้อมพนมจิตขอนอบน้อมพระจารย์มองใจ เรื่องบูชาน้อมเข้ามาวันทาวายสรยานนาไทยแทนของพระสุธา มาดา ของเดินไทยบรมจอมณีแก้ว รา วรดา ศรัทธาศิลปะวันทาบารมีในเลิศล้ำ ทรงสง่างามล้ำองค์พระผู้ดำแสนสิริจันทรา บารมีองค์พญานาคราชพระนกเอิงเกษาสแตสีน้องถวายที่เป็นท่านบันดาลทรงชัยศิลธรรมใส่น้องตามพระพุทธา บูชาสันทังของพรพระเตียองค์พ่อวอนแสนสิริจันทรา ทรงสถิตมันเกี่ยวในโลกาขอเชิญในลมมาลิงลำสยอง ด้วยจิตใจที่สรรหาขอบูชาองค์พระพาดำ เป็นสิริจันทวนาเจริญของประเสริฐสินพระพิผู้เมตตา ด้วยบุญญาธิการนำส่องพระรัตน์ ของแต่ทรงด้วยศรัทธา บูชาให้ปัญญา ใจบารมีอันทรงใจขอได้สยบ มณี ของเรามีได้เรื่องของ บารมี
บัด มาสิพันละนาบันเมืองอีสานกับไปใจศรัทธา ยึดมั่นนำไทยพอพญา องค์ปู่ดำนี้ล้านนาแสนสิริจักรา ทรงเมตตาบารมีแท้ไก่ในดาว มวลลูกหลานมาไหว้ขอพรนำปู่เพิ่นมาสู่หนุนธรรมพรแก้วสู่ประการ สำเร็จตามทุกด้านสมดังความประสงค์ยอดว่าบุญบารมีองค์ปู่ดำเพิ่นนำอยู่สถานหนหอผู้ยอดรวยกับไป เลื่อมใสในองค์ปู่เจ้าเพิ่นนำเฝ้า เงียนซอยเหลือ แม่นซอยเหลือ โอ้ย ลา
บอกผมแน่เด้อปู สารโมแห้งเลยยกมือเด้อปู
น้ำวันวังวังเลิงฟ้า ฟ้าวันละวันวังวังหินองพญานาคเอโชเนื้อของ ห้องบัดลงบารมีสวยเป็นทอง บัดลงบารมีสวยเป็นจรัสแม่ลงฟ้าฟ้าที่ลำในลำเห็น เป็นสง่าแล้วแก้วกำลังมาที่บารมี
503
มาเจริญไทย วันชาไทย
503
ผู้คนประชาสักการะบูชากราบไหว้ขอพร ผ่านแล้วสุขไรหมาย
บวงสรวงรำไรเทพไทยเราอ่อน
ขอ พรนาคาด้วยเทพยดามาเป็นสักขี
ว่า ถ้า
ในการยามนี้ ท่านทรงเมตตาองค์ผู้ดำนำสู่นำสอน ท่านทรงเมตตาองค์ผู้ดำนำสู่
503 ได้มาแล้ว503นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าปู่ตอบรับแล้ว
โอ้ยเอ็งรู้ไหมเข้ามาหาข้าท่าน
นะโ
เอ๊ะทำไมไม่แต่งรับข้าบ้างวะ
ทำ
ฮะ
ดวงเกศ
หัวแท้
สารพัดเกศ
อะไรคุณแม่
ทำไมไม่แต่งรับข้าบ้าง
เกศ สาม
ข้ามากับ
เออ
รัตนไตรอัน
เจ้าไม่รู้เรื่องเลย
มากับปู่เทพปู่เทพให้ขันก็แล้ว
สัพพัญญูเจ้าผู้เป็น
โอ๊
กันเออเอ
ย
สุดประทีปไตแห่งสองท่า
าอยู่เย็นเป็นสุขเด้อเอา
สาธุเด้อ ขอเป็นลูกในบ้านวังในสวนเก็บดอกไม้ที่หน้าใดแม่นสมมา
มา
ขอบูชาคุณรัตนตรัยเกศดุจประทีปไตแห่งธรรม โอมสีสีปู่สีสุโธผู้เป็นเขามหาเทวีเจ้ายาสีปทุมมา ผู้นำพามงคลอันเลิศล้ำมานำให้เป็นผล
แม่บาด ไม่ ขัด
ขอให้มีสุขล้นมีทรัพย์คูณทวีเกิดแก่ลูกเต้า
ทำไมไม่รับองค์น้อย โอ้
ผู้เฝ้า
ปู
ข้า
โอ้แจ๊
สาธุเด้อ
ปูเทพปูเทพ
ปัดแก้กันแก้สารพัดนึก
จะมาฟังไหม
ฟัง
ข้ามาแป๊บเดียวไม่ได้มานานนะ
ลูกสุขกายใจ ย่อ
มาถามสิ
ให้ผู้บารมี
คุณแม่มาจากไหนเมืองบาดาลอยู่ตรงไหน
พรเหล่านี้เกิดแก่มวล
โอ้
มันเหนื่อยไหม
ย
ขอให้สุขกายใจ
กินอะไรไหม
ข้ามาจากนู่นแหละ
ผู้ยาได้แม่โตโห สา
วัดธรรมภูยอดนู่นแหละลูก
ทำปู่ยอด อยู่ไหนเนาะทำปู่ยอดคุณแม่
องค์ปูดำแสนสิริจันทราแล้วก็ล่ะ
โอ้ องค์ดำสันจริจันทราบอก ดีใจไหมได้มาบ้านปู่เทพวันนี้นี่
ดีใจดิข้าถึงมาบอก
โอ
งั้นข้าไม่มากล่าวหรอกข้าไม่บอกเสียงหรอกงั้นไม่ออกเสียง
้ งั้นข้าไม่มากราบหรอก โอ้ โอ้
ข้า อันตันใจก็เลยบอกเสียงมาแล้วปู่เนาะ
สาธุสาธุ
เออดีมากดีมากเลยนะ
เออ
โอ้จะ โอ้จะลุ่งไปข้างหน้าปู่นะ
โอ
จะลุ่ง้ไหม
สาธุสาธุ
ลุ่งเหรอ
จะลุ่งอ๋อ
ลุ่งลุ่งลุ่งแน่นอนเล้ย
โอ
ดูดิ
ฉะนั้นลูกหลานเชื้อสายพญานาคโมเตลูเด้อก็ขอให้ธุรกิจคุณแม่ผู้ที่อยู่ในร่างคุณแม่
เออ
หากแม้คุณแม่จะทำอะไร จะสร้างวัดวาอารามโรงเรียนหมู่บ้านหรือจะทำซุ้มประตู ก็ให้บารมีคุณแม่เสร็จไวๆเด้อด้วยบุญเดชะองค์ดำแสนสิริจันทราเด้อสาธุสาธุ
ได้เลยได้เลยได้เลย อาโด ขอ FC ของข้าจงเจริญเจริญทุกคนนะ
สา
มีอะไรบ้างรายงานตัวที่นั่นมีอาหารหวานข้าวอะไรรายงานทั้งหมด
สาธุ
โอ้ย กินไม่อึดไม่อยากนะปู่นะ
มีอะไร
มีแก้วมังกร
รายงาน
มีกล้วย
ก็ได้กล้วย
มีข้าวต้มขนมของหวานของคาวครบทุกอย่างเด้อองค์ดำเด้อ
เนาะ กล้วย
มีอะไรทั้งหมด
เสวยก่อนมีดอกไม้ธูปเทียนให้
อยู่ตรงนี้นะ
เสวยเสร็จ
บาดาลตรงนี้ปีหมู มีกระตก
มีข้าวหนมอะไรข้าวของอะไรทางตะวันออก
เยอะแยะเลย เหลือลานไม่จงแผ่นดินเลยนะปู่นะ
บุรี
สาธุสาธุ
โอ้วังนาคีนะตรงนี้นะ
สาธุ
โอ้
เสวยเสร็จก็ให้พรแก่ลูกหลาน FC เด้อ
ว้าว พวกเองจะเอากี่ตัวกันแน่วะ
เอา
ส
ตัว
สาม
ามตัวปู่ให้แล้ว
แล้ว
ปู่อยากฟังเสียง ปู่อยากฟังเสียงประทัดไหมวันนี้ปู่เทพเตรียมประทัดพันนัดจะ จุดให้ปู่ฟัง
อยากฟังเต้
อยากฟังปู่
ข้าอยากฟังข้าอยากฟังเสียงดังๆอ่ะ
อธิษฐานให้หางเลขประทัดออกหน่อยสิองค์น้ำ
สาธุสาธุ
แต่ปู่ให้แล้ว3ตัว ปู่องค์ดำให้แล้ว503
ขอให้
503
ของข้า
ขอให้ตรงกันกับเลขหางประทัดเนาะ
ของข้าจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
ครับ
ข้าพระเจ้าว่าจะให้พวกเจ้ารวยอยู่แล้วแหละลูกหลานโอ้
วัด ตัง วันทา นาคา
ย ข้ามาบอกประกาศแล้วจุดประทัดก็ให้มันมีเสียงเหมือนประทัดนะ
สุโธ
เลขที่อยู่ในประทัดก็ให้มันตรงเป๊ะๆเลยนะองค์ปู่นะ
ว่า ตัง วันทา นาคายะนา
สา
สาธุสาธุ
ธุ
ที่ สัจจะ
ข้ากลับแล้วนะองค์ปู่นะกลับแล้วนะ
อา โต
กลับยังไงต้องเสวยก่อนสิ
ไปอยู่นู่นแหละ อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ปู่ไม่ฟังเสียงประทัดก่อนนะครับ
อยากฟังอยู่
งั้
รอแป๊บนึง
นรอฟังเสียงประทัดก่อนปู่
ได้เลยข้าจะรอฟังอยู่ตรงนี้นะ
เอาประทัดหอย เอาแบบนี้เลยปู่
วันนี้หรือเปล่า
แม่นปุ๊ดจุดจากพื้น โอ้โห โอ้ หางประทัด
หางประทัดดิ้นลงมาตกตรงนี้เลยมาดู ครับ
อยู่ผลปู อ๋อห้อยอยู่ข้างบนแต่ว่าให้มาเปิดอยู่ตรงนี้ วางเลย โอ้เลขสวย อ่ะถ่ายตรงนี้เลยเพราะว่าเพิ่นกระเด็นมานี่
หวยมันถูกนี้องค์ปู่จะได้มาลำฟ้อนถวายสวยๆ
983กับ85นะครับ983 85 เดี๋ยวให้แม่ครูถือให้ก็ได้ปู่ครับเดี๋ยวจะให้แม่ครูถือโชว์เลย อ่ะหยิบเลยนะครับ แม่ครูเทียมศรีนะครับงวดนี้มั่นใจนะครับท่านผู้ชม นะครับ โอ้โหเลขสวยมากๆ
เลขหางประทัดมาแล้ว
เลขหางประทัด
อ่ะ
9
เอามาใกล้ๆถึงจะเห็น983กับ85โอ้เลขงามท่านผู้ชมเลย983กับ85นะครับ
983
เลขหางประทัด วันนี้นะครับ ครั้งที่หนึ่งงวดที่แล้วก็จุดประทัดต่อ งวดนี้ก็ได้983 เลขตัวนี้สามตัวปัง เอาอีกแล้วเลขของประทัดวันนี้ รู้สึกว่า
แม่ลองหันหน้ามาทางนี้บ้างแม่หันหน้ามาทางโอเค
ก็503
983กับ85นะครับท่านผู้ชมนะครับ983กับ85
แต่มีเลขสองตัวเนาะที่แม่ครูรัตดายกมือให้
แม่ครูเทียมศรียกให้503 503นะครับยกมือนะครับลำขอหวยเลยต้องบอกตรงๆว่าขอหวยท้าววิรูปักโขนะครับยกมือได้503นะครับท่านผู้ชมนะครับ ส่วนเลขหางประทัด 1,000 นัดก็คือ983กับ85นะครับ
ไทยโย
ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ใส่
อ่ะโอเค
ไหลอ่อนโย ไหว
นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องกราบขอบคุณ นะครับ
เลขฝันครับ
อ๋อมีเลขฝันด้วย
วนทัวบา
อันนี้คือเลขความฝันของแม่เทียมศรีนะครับ
โอลาภา ปทุมมาเทวีไทย
อันนี้คือเลขความฝัน
ยอมใจใจถวายเสียงเสกสำลี
มีเลขหางประทัดเลขความฝันแล้วก็ เลขที่ปู่องค์ดำนะครับแฝงร่างชูเมื่อกี้503นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงรวยๆนะครับกับแม่ครูเทียมศรีนะครับ16 ตุลาคมปี 2567 นะครับ